ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมาดูเรื่องน้ำท่วมกันนะครับที่อื่นท่วมไม่ท่วมไม่รู้แต่ที่อำเภอสะเดาท่วมอีกแล้วครับท่วมจริงๆไม่ได้ท่วมเล่นๆครับชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆไม่ได้เดือดร้อนเล่นๆตกจริงท่วมจริงน้ำมาเร็วเอาแทบไม่ทันเลยครับ
มันบินไม่ได้เลยเหรอ เปียก เย็นแล้ว
นี่เป็นภาพล่าสุดในวันนี้นะครับที่ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราลงพื้นที่ไปกับทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่5ไปติดตามเหตุการณ์น้ำป่าจากเขาแก้วชายแดนไทยมาเลเซียตำบลปะดังเบซาครับไหลบ่าเข้าท่วมในหลายตำบลครับ ที่หนักๆก็เช่นในพื้นที่หมู่1หมู่2และก็หมู่5ตำบลทุ่งหมอชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเพราะว่าบ้านถูกน้ำท่วมรวมถึงถนนหนทางเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านและก็น้ำมาเร็วมากชาวบ้านส่วนใหญ่เอาแทบไม่ทันละครับนอกจากนี้ก็ยังมีโรงเรียนบางแห่งที่ถูกน้ำท่วมต้องหยุดเรียนไปด้วยนะครับไม่มีกำหนดเช่นที่โรงเรียนวัดยางทองรวมถึงวัดยางทองซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่2ตำบลทุ่งหมอและก็ในพื้นที่บ้านสองพี่น้องตำบลท่าโพก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันครับสภาพก็อย่างที่เห็นชาวบ้านต้องอยู่กันในน้ำหมาแมวก็ต้องอยู่กันในน้ำเข้าออกหมู่บ้านก็ต้องเดินลุยน้ำมันไม่หนุกครับเจอน้ำท่วมแบบนี้ยิ่งตกทีท่วมทีแบบนี้นี่มีแต่ทุกข์กับทุกข์ครับและนอกจากน้ำป่าจากเขาแก้วจะไหลเข้าท่วมแล้วนะครับอีกหลายพื้นที่ก็ยังต้องเผชิญกับน้ำป่าจากเขาน้ำค้างที่ไหลลงมาท่วมเหมือนกันครับหนักๆก็อยู่ที่ชุมชนบ้านทุ่งเขตเทศบาลเมืองสะเดาเจอน้ำท่วมเหมือนกันครับวันนี้ยิ่งที่บ้านน้ำลัดหมู่2ตำบลสำนักแต้วหนักกว่าเพื่อนครับเพราะว่าเจอน้ำท่วม2ครั้งแล้วครับรอบที่แล้วเพิ่งผ่านไปไม่กี่วันครับมาเจอ
น้ำถึงเร็วไหมครับเมื่อคืน
อีกรอบครับวันนี้น้ำเพิ่งลดก็มาท่วมซ้ำอีก ทนครับพี่น้องต้องทนเห็นใจครับต้องพบกับน้ำท่วมแบบนี้ไม่รู้จะทำไงภัยธรรมชาติยิ่งหมู่บ้านไหนเป็นทางน้ำโดนก่อนเพื่อนตลอดครับที่อำเภอสะเดานี่ สถานการณ์ตอนนี้ครับทางทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่5และก็เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสะเดาได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าที่ไหลบ่าเข้าท่วมนะครับทั้งช่วยเคลื่อนย้ายสิ่งของและก็นำกระสอบทรายไปวางกั้นน้ำเพื่อไม่ให้ไหลเข้าบ้านบ้านที่เอาทันนะครับบ้านที่เอาไม่ทันก็ท่วมไปแล้วครับรวมทั้งเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างไรก็ตามนะครับเหตุน้ำท่วมที่เกิดขึ้นยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่ว่าภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอสะเดายังน่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากในช่วงนี้ยังมีฝนตกต่อเนื่องหลายพื้นที่ยังเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากขึ้นได้ตลอดยิ่งในช่วงกลางค่ำกลางคืนนี่ยิ่งต้องระวังน่าเป็นห่วงครับไม่เฉพาะสะเดานะครับตอนนี้ทุกพื้นที่ของจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะที่อยู่ใกล้เขาใกล้ควนนะครับเตรียมพร้อมช่วยชาวบ้านไว้ 24 ชั่วโมงเลยครับทั้งอบต.ทั้งเทศบาลอะไรเนี่ยครับ
มีอะไรหยอกๆมั้งคะ กันไหนครับเมื่อคืน
เพราะว่าเสี่ยงน้ำท่วมเพราะว่าหน้านี้นี่หน้าฝนบ้านเราครับฝนตกหนักชีวิตชาวบ้านนี่สำคัญที่สุด ทีมงานตัวพ่อขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องสะเดานะครับ อาจจะลงพื้นที่ไปได้ไม่ครบทุกพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนะครับ แต่ก็พยายามเก็บภาพความเดือดร้อนของชาวบ้านมาให้ได้มากที่สุด
ลุงว่าไม่ได้นอนเดียวเลยคืนรู้ไหมตีได้นอน
อย่างน้อยๆ ก็จะได้เห็นภาพจริงเสียงจริง ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือ และก็ญาติพี่น้องที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่นะครับ จะได้เห็นได้ช่วยกันครับ เดี๋ยวไปดูภาพน้ำท่วมและก็การลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านของทหารและเทศบาลเมืองสะเดานะครับ
ได้โคบลอยไว้เลยเลยนะ
ทั้งในพื้นที่ตำบลทุ่งหมอแล้วก็ชุมชนบ้านทุ่งในเมืองสะเดาครับ
ศูนย์ โมศูนย์
ที่ทีมงานตัวพ่อลงไปตระเวนมาเมื่อเช้านี้
นั่นเลย ลุงข้ามมาเลยทานไหนอะไรต้องนั่นมั้ง
ครับไม่มีแล้วเลยนะห้องมันยกไม่ในห้องเลยนะมันกลัว ยันกลัวมันเตรียมเนี่ยนี่บัง รวมนั่นเลยดีกันครับ เนี่ยหลบบ้านแรกในห้องเนี่ยครับ มันไม่ได้กันไม่เลยกันเลย ที่เกตับแต่ว่าเทียบอยู่บนนั้นแต่ว่าบางทีตามเห็นปิตากาตอดหมด เรื่องนี้เด็กมันเพิ่งเทียบเดี๋ยวก้าว
อืม
แต่ถ้าเกิดตกนั่นคือถูกว่าไม่งั้นเอาคนมารับก็มาช่วยเขาเลยแก้ปัญหายาวมันต้องคุยกับอบตมันได้เลี้ยง แต่นี่อย่างนี้น้ำไปไล่กับกันพื้นที่เลย แต่ปกติน้ำไม่ไหวเวลา ไม่พอดีน้องก็ชาวบ้านเขาโทรกันว่านักไปด้วย อะไรเรา นัก แต่ว่าโซนนี้นะครับ
ไล่ล้างใหม่คะไหนนี่ โอ้ ไปได้เหรอ
วัดใหญ่มาก ข้างในมีบ้านเยอะ ไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดเบื้องต้นก็ให้เดี๋ยวตลาดวาไปก่อน
เดี๋ยวอะไรนี่เบื้องต้นบอกว่าถ้าว่ามัน
ได้ แต่ถ้าเกิดนั่งจริงก็คือข้อประต้านได้
โอ้ถ้ามันไล่จุดเอาไม่ทันไม่เบื้องต้น
ครับ บอกว่าเดี๋ยวผมก็ไปดูถุงหม้อนู่นก็ท่วมเยอะ แก้ปัญหายาก
เออเอากระสอบทรายมา อ่า
อีอ้อมชาร์จแบตได้แล้วเล่น
อ๋อยกไปนู่นเลยใช่ไหม อ๋อ ไว้ไหมรอดไหมรอดไหม โบนี้ก็เดินเร็วจะเหลือเกิน
ผมสร้างกลุ่มไปแล้วดีถ้าเกิด
อ๋อกับโรงพักใช่ไหม
ครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเขาหารับ
อ่า
แต่ว่าถ้าแบบนักจริงๆ
ครับ
คือถ้าเบื้องต้นเราก็แค่มาบรรเทาแต่ถ้าเกิดนักจริงๆก็จะเอาวิศวกร
ก็ถ้าว่าพ้นมาจาก เขาเลและตรงเนี้ยจะมาตรงนี้แห้งเลย แต่ถ้าว่าตกที่ นักเตยจะ น้ำท่วมที่ขาพลุที่คลองขาพลุเป็นลัก ถึงแต่ว่าฝนตกที่นักค้ามจะน้ำท่วมแกลัง
ครับ
นั่นแหละว่าซื่อ
ครับ
นั้นจะมีอยู่ตาม
แก้ปัญหาอะไรยากต้อง
อ๋อ